ครับ สวัสดีครับเมิร์สี่คูณสี่นะครับ New Hyundai H หนึ่ง นะครับมาอัปเกรดช่วงล่างใหม่นะครับ ให้นุ่มนวลนั่งสบายนะครับ ใครที่ใช้ Hyundai H หนึ่ง นะครับ อยากอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มๆนั่งสบายๆนะครับ ติดตามเมิร์สี่คูณสี่ดูคลิปรีวิวได้นะครับ รถ Hyundai H หนึ่ง นะครับ เป็นรถแบบครอบครัวนะครับ ส่วนใหญ่ท่านที่ออกรถมาก็เป็นรถเน้นแบบครอบครัวเดินทางไกลๆนะครับ อันนี้เราอยากให้นั่งสบายๆตลอดการเดินทางแล้วก็มาอัปเกรดช่วงล่างใหม่ได้นะครับ นี่คือชุดช่วงล่างของ Ozzy ที่เราจะทำการติดตั้งในรถตัว New Hyundai H หนึ่ง คันนี้นะครับ โดยการติดตั้งสปริงหน้าสปริงหลังแล้วก็โช้คอัพหลัง Ozzy Monotube ปรับนุ่มทั้งหมด ยี่สิบสี่ ระดับนะครับโช้คอัพหน้าเดิมนะครับ แต่ติดตั้งคู่กับสปริงของ Ozzy นะครับ แล้วก็ด้านหลังเปลี่ยนสปริงใหม่ของ Ozzy แล้วก็โช้คอัพ Ozzy Monotube นะครับ นี่คือโช้คอัพหลัง Ozzy Monotube นะครับที่เราจะทำการติดตั้งในรถตัว New Hyundai H หนึ่ง นะครับเป็นโช้คอัพแบบแก๊สผสมน้ำมันเป็นโช้คแบบ monotube ปรับนุ่มทั้งหมด ยี่สิบสี่ ระดับนะครับ ปุ่มปรับอยู่ตรงนี้นะครับ ชอบนุ่มหนึบแบบไหนสามารถปรับได้แบบตามใจชอบนะครับ เจ้าของรถสามารถปรับแต่งเองได้นะครับ โช้ค Ozzy เป็นโช้คแบบ monotube นะครับกึ่งแก๊สกึ่งน้ำมันนะครับ เป็นกระบอกใหญ่นะครับ เป็นกระบอกลูกสูบเลยนะครับ สามารถซับแรงดีดได้ดีนะครับโดยระบบวาล์วแปรผันตามสภาพถนนนะครับ ยิ่งได้สปริงนุ่มๆของ Ozzy นะครับที่ออกแบบมามีความหยุ่นตัวสูงกระจายแรงดีดได้ช้านะครับ ออกแบบเน้นเป็นรถนั่งแบบครอบครัวนะครับ ก็ยิ่งทำให้ตัว New Hyundai H หนึ่ง นะครับนั่งเนียนนุ่มสบายๆตลอดการเดินทางนะครับ ใครที่ใช้ H หนึ่ง อยู่นะครับ เวลาขับขี่เจอถนนขรุขระนะฮะอาการกระแทกเสียงดังๆนะครับ อยากอัปเกรดให้หายนะครับ นั่งสบายๆนะครับ ติดตามดูคลิปรีวิวของทาง Merc สี่คูณสี่ได้นะครับ นี่คือตัวชุดช่วงล่างของ Ozzy ที่จะแก้อาการสะเทือนอาการดีดเด้งได้ครับ นอกจากนี้ยังเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่นะครับ H หนึ่ง นะครับ เวลาเหยียบเบรกนะฮะจะเหยียบลึกนะครับ พอติดตั้งสปริงหน้าอย่างเดียวนะครับ แค่นี้ก็ทำให้การขับขี่เนี่ยดีขึ้นนะครับ ระยะเหยียบเบรกสั้นลงนะครับ เบรกไม่กระชากนะครับทำให้สมรรถนะในการขับขี่ที่หนึบนิ่งนะครับ เวลาเข้าโค้งนะครับลดอาการโคลงอาการเหวี่ยงนะครับ เวลาเจอถนนขรุขระนะครับ ขับขี่อย่างมั่นใจนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า Hyundai H หนึ่ง นะครับอัปเกรดช่วงล่างในราคาแบบประหยัดประหยัดนะครับ สปริงหน้าหลังนะครับพร้อมกับโช้คอัพหลังนะครับ แล้วก็โช้คอัพเดิมๆที่มาจากโรงงานนะครับ ตอนนี้ทีมช่างก็เริ่มลงมือถอดสปริงกับโช้คนะครับ เดี๋ยวจะทำการใช้โช้คตัวนี้ครับที่มาจากโรงงานนะครับ ติดตั้งคู่กับสปริงนุ่มๆของ Ozzy เข้าไปนะครับ ด้านหน้านะครับ นี่คือตัวสปริงนุ่มๆของ Ozzy นะครับ ที่เราทำการติดตั้งคู่กับโช้คอัพเดิมๆที่มาจากโรงงานนะครับ ในรถตัว New Hyundai H หนึ่ง นะครับ อย่างที่บอกนะครับสปริง OZY ออกแบบมามีความหยุ่นตัวสูงกระจายแรงดีดได้ช้านะครับก็ทำให้อาการสะเทือนมายังพวงมาลัยลดลงนะครับอาการสะเทือนอาการกระแทกด้านหน้าก็จะลดลงนะครับนอกจากนี้การควบคุมรถก็จะดีขึ้นนะครับพวงมาลัยกระชับนะครับเบรกไม่เหยียบลงไม่ลึกนะครับระยะเบรกสั้นลงนะครับไม่กระชากนะครับนี่คือด้านหน้า New Hyundai H วัน นะครับที่เราทำการติดตั้งตัวสปริงนุ่มๆของ OZY คู่กับโช้คอัพเดิมๆที่มาจากโรงงานนะครับเดี๋ยวเราจะทำการติดตั้งนะครับ ชุดช่วงล่างของ OZY นะครับในรถตัว New Hyundai H วัน นะครับ ครับหลังจากประกอบสปริงนุ่มๆของ OZY ด้านหน้านะครับติดตั้งคู่กับโช้คอัพ OZY โช้คอัพเดิมๆที่มาจากโรงงานนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ ทีมช่างก็เริ่มลงมือประกอบติดตั้งนะครับสปริงนุ่มๆของ OZY นะครับด้านหน้า New Hyundai H วัน นะครับผมนี่นะครับประกอบเรียบร้อยนะครับ สปริงนุ่มๆของ OZY นะครับคู่กับตัวโช้คอัพเดิมๆที่มาจากโรงงานนะครับ อย่างที่บอกนะครับด้วยคุณสมบัติของสปริง OZY ออกแบบเน้นเป็นรถนั่งแบบครอบครัวนะครับ มีความหยุ่นตัวสูงกระจายแรงดีดได้ช้านะครับก็สามารถสร้างความเนียนนุ่มนะครับเวลาเราขับเจอตะเข็บถนนรอยต่อถนนหรือว่าถนนเป็นหลุมเป็นบ่อขรุขระนะครับอาการสะเทือนอาการดิดเด้งก็จะลดลงนะครับ ทำให้เราสัมผัสถึงความนุ่มนวลแตกต่างจากช่วงล่างเดิมๆนะครับการขับขี่ก็มั่นใจนะครับ เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่นะครับ ช่วงล่างจะนุ่มหนึบแบบไหนยังไงบ้างนะครับเรามาติดตามดูคลิปรีวิวได้นะครับนี่คือชุดช่วงล่างของ OZY ในราคาแบบประหยัดนะครับเปลี่ยนสปริงหน้าสปริงหลังโช้คหลังนะครับโช้คหน้าใช้เดิมๆที่มาจากโรงงานนะครับในรถ New Hyundai H วัน คันนี้นะครับผม นึกถึงช่วงล่างนุ่มๆครับ Merc สี่คูณสี่บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่เจ็ดนะครับ เราบริการอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มๆนั่งสบายๆนะครับ ประสบการณ์ยาวนานกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ ด้วยทีมงานของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะรถอะไรนะครับอยากอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มๆนั่งสบายๆมาที่เมิร์ดสี่คูณสี่นะครับ นี่ก็เป็นรีโวป้ายแดงๆนะครับ ที่มาอัปเกรดช่วงล่างใหม่นะครับรุ่นนี้แหนบสามแผ่นนะครับแต่บางท่านจะบอกว่ามันเด้งๆอยู่นะครับอยากอัปเกรดให้นุ่มๆนั่งสบายๆมาที่เมิร์ดสี่คูณสี่นะครับบนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่เจ็ดครับผม Hyundai H วัน นะครับติดตั้งเรียบร้อยนะครับก็ยึดน็อตล้อนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการวิ่งทดสอบหลังจากการติดตั้งนะครับ ครับมาดูด้านหลัง New Hyundai H วัน นะครับ เราจะทำการติดตั้งตัวโช้คอัพ Aussie Monotube แบบปรับนุ่มทั้งหมด ยี่สิบสี่ ระดับนะครับ ปุ่มปรับอยู่ตรงนี้นะครับ คู่กับสปริงนุ่มๆของ Aussie นะครับ ทีมช่างก็เริ่มลงมือประกอบติดตั้งตัวโช้คอัพ Aussie Monotube นะครับ ปรับนุ่มทั้งหมด ยี่สิบสี่ ระดับคู่กับสปริงนุ่มๆของ Aussie นะครับ โช้ค Aussie มีระบบวาล์วแปรผันตามสภาพถนนนะครับ ขนาดกระบอกใหญ่กว่าของเดิมครับ เป็นโช้คแบบ monotube พื้นที่ทำงานของลูกสูบจะมีเยอะ ช่วยซับแรงดีดของสปริงได้ดีนะครับ ก็ทำให้อาการสะเทือนมายังห้องโดยสารลดลงนะครับ ยิ่งได้สปริงนุ่มๆของ Aussie ที่มีความหยุ่นตัวสูงกระจายแรงดีดได้ช้านะครับ ยิ่งสร้างความเนียนนุ่มนะครับ ผู้โดยสารนั่งด้านหลังไม่สะเทือนไม่กระแทกนะครับ ปรับเบาะเอนนอนสบายๆนะครับ นี่คือชุดช่วงล่างของ Aussie นะครับ ด้านหลังนะครับโช้ค Aussie แบบปรับนุ่มทั้งหมดปุ่มปรับนี้นะครับ ยี่สิบสี่ ระดับคู่กับสปริงของ Aussie นะครับ ที่เราทำการติดตั้งในรถตัว New Hyundai H วัน นะครับ นึกถึงช่วงล่างนุ่มๆก็อย่าลืมนะครับเมื่อสี่คูณสี่บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่เจ็ดนะครับ เรามีคลิปรีวิวผลหลังการมาติดตั้งมายืนยันท่านจะได้มั่นใจไม่ต้องลองผิดลองถูกนะครับ New Hyundai H วัน นะครับ ติดตั้งชุดช่วงล่างของ Aussie นะครับ โช้คอัพพร้อมกับสปริงของ Aussie นะครับโช้คอัพ Aussie ตัวนี้รับประกันยาวครับ สาม ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลนะครับ หมดรับประกันสามารถซ่อมเป็นอะไรได้ครับ เสียไม่ต้องซื้อใหม่นะครับ นี่คือตัวชุดช่วงล่างของ Aussie นะครับ ที่ทีมช่างเราทำการติดตั้งในรถ Hyundai H วัน นะครับ สำหรับท่านเจ้าของรถ Hyundai H วัน อยากอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มๆนั่งสบายๆมาที่เมอร์สี่คูณสี่บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่เจ็ดครับ เดี๋ยวเรามาติดตามได้นะครับ ติดตั้งเรียบร้อยเราจะทำการวิ่งทดสอบนะครับ ชุดช่วงล่าง Aussie นะครับ ในรถ New Hyundai H วัน นะครับ ครับ Hyundai H วัน ติดตั้งช่วงล่างเรียบร้อยนะครับ เลเวลก็เรียบร้อยนะครับ คลิปเมื่อกี้อาจจะสั้นเพราะว่าต้องรีบนะครับเพราะรถหลายคันนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามดูนะครับ ช่วงล่าง Hyundai H วัน นะครับ เพราะว่าคันนี้มาจากอุทัยนะฮะ ต้องรีบกลับนะฮะ ก็คลิปอาจจะสั้นนิดนึง เรา test ใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดู Hyundai H วัน คันนี้นะครับ อัปเกรดช่วงล่างด้วยของ Aussie นะครับ ในราคาประหยัดเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามดูคลิปรีวิวได้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการวิ่งทดสอบครับ อืมครับ สวัสดีครับ เมิร์ดสี่คูณสี่นะครับ ศูนย์ติดตั้งช่วงล่างเพื่อความนุ่มนวลบนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่เจ็ดนะครับ Hyundai H วัน นะครับโฉมใหม่ล่าสุดนะครับ มาอัปเกรดช่วงล่างระวังรถมอเตอร์ไซค์ครับ ที่เมิร์ดสี่คูณสี่นะครับด้วยการติดตั้งโชคอัพ ใหม่นะครับ ด้านหลังของ OZY ปรับนุ่มยี่สิบสี่ระดับนะครับด้านหน้าใช้โชคอัพเดิมๆเปลี่ยนสปริงใหม่นะครับแล้วก็สปริงหลังของ OZY นะครับในราคาเพียง สามหมื่น เศษๆนะครับตอนนี้เราทำการวิ่งทดสอบอยู่นะครับบนถนนรามอินทรากิโลเมตร อ่าอ่าเลียบทางด่วนนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับตอนนี้วิ่งไปก่อนครับผมครับ อ่ารอยต่อปุ๊บปุ๊บอ่าโอเค วิ่งไปเลยนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาฟังความรู้สึกนะครับ ออกขวานิดนึงครับพี่อยู่เลนขวาได้เลยอ่า ข้างหน้าจะเป็นฝาท่อสามฝานะอ่าพี่เหยียบเลยนะคอสะพานลอง test ไม่ต้องแตะเบรกนะครับ อ่าฝาท่อเหยียบเลยครับสามฝาครับเหยียบเลยครับปุ๊บ อ่าเหยียบเลยครับ คอสะพานไม่ต้องแตะนะครับส่งไปเลย ปุ๊บ อ่า ปึ๊บอ่าโอเค เดี๋ยว เรามาฟังความรู้สึกว่ามันมีความแตกต่างไหมเป็นยังไงพี่มีที่เคยขับขับมาเนี่ยตอนนี้มีความรู้สึกแตกต่างจากของเดิมที่เคยขับไหมครับพี่
มันนิ่มนวลขึ้น
ซ้ายนะครับอือฮึ
แล้วก็มันก็ไม่กระโดด
ไม่กระโดด
ครับ
อาการกระแทกลดลงไหมพี่เสียงดังๆของเดิมมันจะตั้ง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 
ลดลดลดลง ลดลง
อ่าฮะอันนี้ก็คือจะเนียนขึ้นใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่าฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูข้างหน้านะครับรอยปะถนนเนี่ยนะครับพี่เดี๋ยวลองลองพูดเลยว่าเสียงแตกต่างจากของเดิมไหมมันจะเป็นรอยปะถนนสีขาวๆเนี่ยนะครับพี่ลองวิ่งทับเลยนะอ่าอยู่เลนนี้แหละครับผม อ่า ลองเหยียบทับไปเลยนะครับ อ่าเห็นแล้วครับเนี่ยครับเวลาเราเจอพวกนี้มันจะมีเสียงดังลองฟังเสียงครับผมครับ
อืม เงียบ
เป็นไงพี่
เงียบดี
เงียบไหม
ครับ
เงียบกริบ
ครับ
แต่ของเดิมเป็นยังไงพี่
มันก็จะมีเสียงหน่อย
เสียงหน่อยนึงตึ้งใช่ไหมฮะ
ใช่
อ่าฮะ ในการขับขี่เนี่ยรู้สึกว่าระยะเหยียบเบรกเป็นยังไงพี่ลองเหยียบเหยียบดูฮะลึกไหม ของเดิมจะจะลึกๆนะอันนี้จะเบรกจะรู้จะระยะเหยียบเบรกจะสั้นลง
ใช่ใช่จะตื้นขึ้น
จะตื้นขึ้นนะโอเคครับออกซ้ายครับพี่ คือการเหยียบเบรกจะตื้นขึ้นแล้วก็เบรกเนี่ยมันมันไม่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 กระชากไม่คือเบรกมัน smooth เท้าอ่ะแล้วตัวรถเราก็คุมควบคุมได้ดีไหม
ครับ
อ่าฮะ เนี่ยเห็นไหมเวลาเบรกใช่ไหมฮะของเดิมเบรกของเดิมหน้ามันแบบจะมุดเลยอันนี้แต่นิด
อ่ะ มันจะ กระด้างนิดๆถ้าของเดิมนี่มันจะนุ่มนวลหน่อย
อืม อ่าฮะ การเหยียบเบรกก็ดีขึ้นนะครับ ตอนนี้นะครับ
เลี้ยวซ้ายเนาะ
อ่าเลี้ยวซ้ายครับผมเฮียเขานั่งข้างหลังนะครับเบาะท้ายสุดเลยเฮียผมขอเสียงนะครับท้ายสุดเป็นไงครับผมครับ
อืม คุ้มแล้วคุ้มแล้ว
คุ้มละ
คุ้มแล้วเออ
ครับ ก็ต้องขออนุญาตเฮียนะเฮียเขาไม่ให้ถ่ายหน้าแต่ว่าขอเสียงนะครับว่าเฮียนั่งเบาะเบาะเบาะที่ไหนครับเฮียนั่งครับผม
ครับ อันนี้บ่อบ่อสามนะแต่ว่า หลังหลังสุดเลย
เบาะหลังสุดเลย
อ่าหลังหลังสุดแล้ว
นั่ง
ดีดีนั่งใช้ได้ดีดีกว่าเดิมดีกว่าเดิมเนี่ย
เยอะเลยใช่ไหมเฮีย
อ่าดีกว่าเดิม
เมื่อกี้ที่พี่เขาขับกระโจนคอสะพานแรงๆเนี่ยเฮียนั่งเนี่ยเป็นไงครับผมครับ
โอ้จะเป็นคันเก่าก็ตกเก้าอี้แล้วดิ
อันนี้ถือว่าโอเคเลยไหม
อ่าดีขึ้นดีขึ้นเยอะ
คุ้มค่าไหมเฮีย
อ่าเดี๋ยวต้องรอพ้นลานดินก่อน
อ่าแต่ว่าคือแค่นี้ก็จางแล้วใช่ไหมฮะ
แค่นี้ก็โอเคแล้วแค่นี้โอเคแล้ว
อ่า
วิ่งวาวได้ห้าหกกิโลเองอ่า
อ่า ครับ แต่เส้นเกษตรนวมินทร์เนี่ยเฮียเคยขับอยู่เนาะเมื่อกี้ก็มาก็เกษตรนวมินทร์ตอนเนี้ย เส้นนี้มันจะเป็นถนนคอนกรีตนะฮะ
อ่า
ใช่ไหมฮะ
ใช่
อาการสะเทือนลดลงไหมเฮียข้างหลัง
เออ
อืม
ลดลงนะ
ลดลงใช่ไหม
มันไม่ตึงตึงตึงแต่ก่อนมันนั่งนิ่งเออ
ตึงตึง อ่าของเดิมจะตึงตึงตั้งตั้งใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ลดลงเยอะออกขวาครับพี่ อ่า ตอนนี้ด้านขวาเนี่ยพี่ลองเห็นไหมรอยรอยปาดถนนขาวๆเนี่ยมันจะมีหัวหมุดเหล็กอะพี่ลองเหยียบไปเลยดิเอาล้อเหยียบไปเลยเออเนี่ยเอาเหยียบไปหัวหมุดอะ อ่า
อืม
เนี่ย อ่า
อืม
เป็นไงพี่เวลาเหยียบหัวหมุดกระเทือนลดลงไหม
กระเทือนแล้วลง
ลดลง
ครับ
ถ้าของเดิมเนี่ยเสียงจะเป็นไงฮะ
จะดังกว่านี้
ดังปังปังปังเนาะ
มันดังกว่านี้แล้วก็อืมค่อนข้างแข็งแข็งดังแข็งแข็งนะ
ดังแข็งแข็ง
คือมันมีความรู้สึกว่ามันกระด้างอะแข็งแข็งแต่นี่พอมันดังแล้วมันมันดังนิดนึงแต่มันก็นุ่มนวล
อ่า ปังปัง อ่า คือคือดังมันอยู่ข้างล่างใช่ไหม
ใช่
มันหนึบหนับ
ใช่
ตึ๊บตับตับอยู่ข้างล่าง
ใช่
คือเสียงเสียงมันจะซอฟต์กว่าถูกไหมฮะ
ใช่
ของเดิมเนี่ยมันคือมันแบบเสียงมันกระเทือนแบบกระแทกอ่ะเสียงกระแทก
ใช่ มันของแข็งกระแทก
อ่าแต่นี่มันไม่ใช่อันนี้มันนึบนับนึบนับมันไปตามธรรมชาติของที่ว่าล้อยางมันสัมผัสถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่
อ่าแต่ถ้าหากพวกทางเรียบๆอะไรต่างๆหรือรอยตะเข็บถนนเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันเก็บรายละเอียดได้ดีไหมพี่ออกซ้ายครับผม
ครับ
พวกรอยต่ออะไรพวกเนี้ยถือว่าโอเคอยู่นะฮะ
ครับ
เดี๋ยวลองวิ่งไปเรื่อยๆนะอ่าเดี๋ยวผมให้ ออกซ้ายนะครับ นี่เราวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราลองเทสคอสะพานนะพี่มันจะมีรอยต่อนะฮะว่ามันเป็นยังไง ข้างหน้าตรงนี้ด้านซ้ายเนี่ยมันจะเนินเอียงๆนี่นะพี่ ลองดูว่ารถมัน เหวี่ยงเยอะไหมลองขับดูก็ได้ฮะ ข้างซ้ายเนี่ยมันจะเอียงเบี่ยงนิดนึงนะครับมันจะเอียงๆนะเห็นนะฮะ เนี่ยเนินมันจะเอียงๆอาการเบี่ยงของรถลดลงไหมปุ๊บเนี่ย เนี่ย เนี่ย
อ่ะ
มันจะเป็นยังไงพี่
ดีครับ
มันจะไม่เหวี่ยงใช่ไหม
ครับ
เวลาเข้าลองเข้าโค้งพี่รู้สึกมันจะจิกจิกอยู่ไหมมันหนึบหนับไหมเป็นยังไงบ้างเวลาเข้าโค้งพี่เวลาเราโยกเงี้ย
มันก็เหมือนขับตรงๆนะคล้ายๆแบบมันไม่รู้สึกอะไรเท่าไหร่
อืม เออมันไม่เหวี่ยงใช่ไหม
ใช่
ของเดิมมันจะออกออกเหวี่ยงเหวี่ยง
ใช่
โครงๆใช่ไหม
ใช่
อ่าลองโยกแซงให้ยิงยาวเลยครับพี่ อ่า อันนี้ถนนราม เกษตรนวมินทร์ตัดใหม่นะครับ เฮียนั่งข้างหลังรู้สึกมันโคลงเมารถอะไรยังไงไหมครับเฮีย
ดีกว่าเดิมนะดีกว่าเดิมเนี่ยมันเมื่อกี้โฉบซ้ายโฉบขวาก็ไม่หัวไม่แกว่งเท่าไหร่
หัวไม่แกว่งใช่ไหมฮะ คือคือบางคนเขาบอกว่านั่ง เอช วัน ข้างหลังจะเมาเมารถมันจะโคลงโคลงเหวี่ยงๆอ่ะเวลาเราโยกขับไวๆมุดเงี้ยอันนี้คือตรงไปอย่างเดียวเลยครับพี่อันนี้คืออาการนั่งดีขึ้นนะฮะ อ่าเดี๋ยวผมจะลอง test คอสะพานข้างหน้านะครับอีกนะครับแล้วก็ตรงคอสะพานเนี่ยมันจะมีถนนเป็นเป็นรอยป่าเนาะมันจะเป็นยางมะตอยต่อฮะพี่อยู่เลนขวานี่ก็ได้ครับผม มันจะเห็นชัดกว่า ตรงเสาไฟอ่ะมันจะมีสีเทาๆฮะ มันจะกระแทกเลยถ้าหากของเดิมแบบเป็นสันๆนะฮะลองดูอาการเป็นยังไง รถมันช้านิดนึงครับผมก็อาจจะไม่นิดเท่าไหร่อ่าอ่าลองเนินนี้ปุ๊บ อ่า เนี่ยพี่สังเกตรอยสีเทาๆเนี่ยอ่ะเนี่ยสีเทาๆเนี่ยตรงเสาไฟเห็นไหม
อ่า
มันจะเป็นสันๆถูกไหมเนี่ยอ่าเนี่ยอ่า
อ่า อ่า
อ่าอ่า
อ่า
เนี่ย ความรู้สึกเป็นไงพี่ไอ้พวกเนี้ยสันๆที่ว่ารอยต่อคอสะพานแล้วคอตะเข็บถนนเนี่ยอาการสะเทือนอะไรกันยังไงเป็นยังไงบ้างครับผม
มันก็ไม่สะเทือนมาก
ไม่สะเทือนมาก
ครับ
ถือว่าคือถ้าพูดถึงเนี่ย เอช วัน เนี่ยเดิมๆเนี่ยที่ที่เคยขับ ประจำเนี่ยมันความรู้สึกเป็นยังไงพี่ของเดิมๆเลยอะ
มันก็
ของเดิมเลยนะ
แข็งแข็งแข็งมันกระโดดกระโดด
แข็งๆกระโดดกระโดด
ครับ
ณวันนี้ตอนที่เราเปลี่ยนไปเนี่ยสัมผัสถึงความรู้สึกที่เราได้จริงๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีขึ้นกว่าเดิม
ดีขึ้นกว่าเดิมใช่ไหม
ครับ
คือต่างจากของเดิมแน่นอนเลยใช่ไหมฮะ
อ่า
อ่าฮะโอเคขอบคุณมากครับสำหรับเสียงรีวิวนะครับพี่นะเดี๋ยวออกซ้ายครับผมครับ อ่าก็อย่างที่บอกนะครับเป็นเสียงรีวิวจากเจ้าของรถนะครับแล้วก็พี่เขามาช่วยขับให้นะครับว่าเป็นยังไงนะครับเฮียเขานั่งอยู่ข้างหลังสุดเลยนะครับนะครับให้พรรคพวกเป็นคนขับให้ว่าเป็นยังไงนะครับผลที่ออกมาก็อย่างที่บอกนะครับอาการสะเทือนอาการดิดเด้งลดลงผู้โดยสารนั่งข้างหลังสบายไม่เหวี่ยงไม่โคลงนะครับ สามหมื่น กว่าบาทครับผมครับ สปริงหน้าสปริงหลังชอบหลังชอบหน้าใช้เดิมๆที่มาจากโรงงานนะครับออกซ้ายครับผม Hyundai เอช วัน นะครับผมครับ นี่แหละครับ สามารถสร้างความนุ่มนวลหนึบนิ่งในการนั่งโดยสารและเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่นะครับ การโยกแซงแรงต่างขับขี่อย่างมั่นใจนะครับ ออกซ้ายรามอินทรานะครับ นึกถึงช่วงล่างนุ่มๆก็อย่าลืมนะครับเมื่อสี่คูณสี่บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่เจ็ดนะครับเนี่ยครับฝาท่อข้างหน้าพี่ลองเหยียบดูนะและข้างหน้ามีคอสะพานลอยตะเข็บต่อนะฮะอ่าระวังรถสวนมาปุ๊บเหยียบไปเลยฝาท่อปุ๊บ อ่าเนินตะเข็บข้างหน้าเนี่ยสีดำๆปุ๊บ ระวังรถข้างหน้าปุ๊บปุ๊บ ระวังนะพี่โค้งข้างหน้ามันโค้งไม่ให้รับ รู้สึกเป็นไงพี่ขับขี่แบบอย่างเงี้ยโฉบเฉี่ยวเงี้ย
ซ้ายใช่ไหมฮะ
มั่นใจไหม อ่าซ้ายครับผม
อืม
เนี้ยเราขับขี่แบบนี้รู้สึกเป็นไงพี่
ดีครับ
ดีเลยนะ
ครับ
อ่าฮะคือมันจะเก็บเก็บเก็บรายละเอียดให้เราเยอะใช่ไหมฮะ
อ่า
อ่าฮะ โอเคนี่แหละครับลองวิ่งไปเลยครับนี่แหละครับชุดช่วงล่างของ Ozzy นะครับในราคาประหยัดประหยัดนะครับ สามหมื่นเศษๆนะครับในรถ Hyundai H หนึ่ง ครับใครอยากอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มๆมาที่เมิร์ดสี่คูณสี่นะครับงบ สามหมื่น กว่าบาทแล้วก็ทำให้นุ่มได้นะครับ โดยการติดตั้งสปริงหน้าสปริงหลังนะครับแล้วก็โช้คอัพหลังอย่างเดียวนะครับ นะครับเป็นโช้คอัพแบบ Ozzy ปรับนุ่มทั้งหมดยี่สิบสี่ ระดับนะครับสินค้ารับประกัน สาม ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลนะครับหมดรับประกันสามารถซ่อมเป็นอะไรได้นะครับนี่คือชุดช่วงล่างของ Ozzy ใน Hyundai H หนึ่ง นะครับที่ร้านเมิร์ดสี่คูณสี่ที่เราทำการวิ่งทดสอบอยู่นะครับ อย่าอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มๆนั่งสบายมาที่เมิร์ดนะครับ เห็นมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ครับอยากอัปเกรดก็โทรนัดหมายได้ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก ห้า ห้า หก แปด ห้า ครับเมิร์ดสี่คูณสี่บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่เจ็ดนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ